ครับวันนี้วันที่ 11 เมษายนนะครับ 2565 นะครับ อยู่กับชุดปั๊มนะครับดิฟฟูนะครับ 1,100 วัตต์นะครับแรงครึ่ง ท่อออก 2 นิ้วนะครับ 13 คิว ตัวนี้ หย่อนลึกสูงสุด 46 เมตรนะครับ กับแผงนะครับ mono half cell นะครับ BQ นะครับ340 วัตต์นะครับ mono half cell ของ BQ 340 วัตต์นะครับ หน้าดำนะครับ สวยนะครับแผง นี่นะครับแบ่งครึ่งตัวนี้นะครับ half cell นะครับ เซลล์ mono นะครับ340 วัตต์นะครับ half cell นะครับดูสเปคแผงนะครับ นี่นะครับ BQ Solar 340 วัตต์นะครับ half cell นะครับใช้4แผง กับปั๊มนะครับนี่ครับ ดิฟฟูนะครับ 1,100 วัตต์นะครับ 1,100 วัตต์นะครับตัวนี้ ลูกค้าเลือกสเปคเองนะครับเลือกสเปคเอง ว่าได้ปั๊มตัวไหนแผงตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองนะครับรันระบบกันนะครับ นะครับตัวนี้หย่อนไปที่11 ท่อนนะครับ44 เมตรนะครับ เพราะว่าน้ำตัวนี้อยู่ลึกนะครับลูกค้า ประเมินน้ำไม่ถูกนะครับอยากได้ของแรง แต่ว่าน้ำไม่ทันปั๊มนะครับ ก็เลยหย่อนลึกหน่อยนะครับรันแล้วนะครับ PCPL นะครับสงสัย สายปั๊มหลวมนะครับ ขออนุญาตนะครับ เช็คสักครู่นะครับ นี่มาแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับ แก้ไขไปแล้วนะครับปิดเปิดปั๊มใหม่นะครับปั๊ม reset ตัวเองนะครับ ก็ออก2 นิ้วนะครับตัวนี้ น้ำยังแดงๆอยู่นะครับ นี่นะครับแต่ก่อนนะครับใช้ปั๊มไฟฟ้านะครับ ปั๊มไฟฟ้า1แรงท่อออกนิ้ว2นะครับหย่อนไป8ท่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่อออก2นิ้วนะหย่อนไป11ท่อนนะครับ น้ำแรงๆแบบนี้นะครับ ยกออกก่อน ท่อ2นิ้วนะครับ ดูชุดแผงนะครับชุดนี้นะครับ โอ้โหแผงตัวนี้ สวยงามนะครับสีดำนะครับ รับความร้อนได้ดีนะครับ2 นิ้ว ตอนนี้เทสเก็บงานแล้วนะครับ เทสเก็บงานแล้ว นี่ครับปั๊มตัวนี้รับประกัน2 ปีนะครับรับประกัน2 ปี นะครับ สนใจนะครับติดต่อสอบถามนะครับเบอร์โทรศัพท์กับ 0970723350 นะครับ 0970723350 นะครับช่างไผ่นะครับ รับนะครับติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับเจาะน้ำบาดาลนะครับ ครบเซตนะครับที่เดียวจบนะครับไม่ต้องเรียกช่าง อื่นนะครับ ขอบคุณครับ